ประเทศไทยเปิดประเทศระบบบำนาญดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ยังไม่พออยู่ในช่วงท้ายตาราง และเป็นรองโหล่ในอาเซียนขณะที่สิงคโปร์ขึ้นสู่กลุ่มผู้นำท็อป ห้า ได้เป็นครั้งแรก เนเธอร์แลนด์ครองอันดับหนึ่งประเทศที่มีระบบบำนาญดีที่สุด ในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ตามการจัดอันดับของ Mercer ประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ สี่สิบเอ็ด จาก ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยอยู่ในกลุ่ม C หรือกลุ่มรองจากท้ายตาราง แม้คะแนนรวมของไทยจะดีขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อนแต่ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลก และมีคะแนนด้านความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณลดลง เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนระบบบำนาญของไทยยังคงตาม หลังสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซีย บริษัทที่ปรึกษา Mercer เปิดเผยรายงานดัชนีบำนาญโลก Mercer CFA Institute Global Pension Index สองพันยี่สิบห้า พบว่าปีนี้เนเธอร์แลนด์ยังคงครองอันดับหนึ่งได้เช่นเดิมด้าน สิงคโปร์ก้าวเข้าสู่กลุ่มชั้นแนวหน้าของดัชนีบำนาญโลกได้เป็นครั้งแรก โดยขึ้นสู่อันดับที่ สี่ จากการเสริมความแข็งแกร่งของระบบอย่างต่อเนื่องมาตลอดหลายปีและรัฐบาลเพิ่มความโปร่งใส ให้ประชาชนเข้าใจได้มากขึ้นว่าตนเองจะได้รับเงินบำนาญเท่าใดหลังเกษียณ ขณะที่ระบบบำนาญของมาเลเซียอยู่ในอันดับที่ สาม ของเอเชียแปซิฟิก โดยมีคะแนน หกสิบจุดหก คะแนนเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบหกจุดสาม เมื่อปีที่แล้วขยับขึ้นมาอยู่ในเกรด C จากเดิมที่เกรด C รายงานฉบับนี้ประเมินระบบบำนาญของ ห้าสิบสอง เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยใช้เกณฑ์ สาม ด้านคือ ความเพียงพอ adequacy ของรายได้เงินบำนาญหลังเกษียณ ความยั่งยืน sustainability ของระบบบำนาญ ความมีธรรมาภิบาลของระบบ integrity